เมื่อพูดถึงคำว่ากรรม คนส่วนมากมักจะเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นความชั่วร้าย เป็นสิ่งที่มีแต่โทษแล้วก็ไม่มีอะไรให้คุณ ซึ่งในปัจจุบันก็ยังมีผู้คนที่เข้าใจว่าคำว่ากรรมเป็นเรื่องของความชั่วร้ายอยู่ไม่น้อย เพราะมีอะไรไม่ดีขึ้นมาก็มักจะโทษว่าเป็นผลของกรรม แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะคำว่ากรรมเป็นคำที่มีความหมายกลางๆ ซึ่งหากจะเปรียบไปในทางพระพุทธศาสนาหมายถึงการกระทำ แต่ไม่ใช่คำที่ชั่วร้ายอย่างที่เข้าใจ กรรมจึงแบ่งออกเป็นสองประเภท คือกุศลกรรม ก็คือกรรมดี หมายถึงผู้ที่สร้างความดีเป็นบารมี เช่นมีจิตใจเมตตาปราณี ทำบุญให้ทาน ปฏิบัติตนอยู่ในศีลห้า ส่วนอกุศลกรรม อันนี้คือกรรมไม่ดี หมายถึงสิ่งที่สร้างแต่เรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่ชั่วร้าย อย่างเช่นเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ฆ่าหรือทำร้ายผู้อื่น และก็ไม่ปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรม คือทำในเรื่องที่ไม่ดีนั่นแหละค่ะ ทีนี้ในทางพระพุทธศาสนา กรรมไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเห็นผลในทันทีทันใด แล้วก็พอเกิดขึ้นแล้วมีการแก้กรรมแล้วก็หมดสิ้นไป ซึ่งไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ แต่ในทางพระพุทธศาสนาเชื่อว่า กรรมจะติดตัวติดตนติดวิญญาณผู้นั้นไปตลอด ทั้งภพนี้และภพต่อๆไป จนกว่าบุคคลนั้นจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งคำที่พูดมานี้นะคะ ก็คือกฎแห่งกรรม จึงเป็นเรื่องที่น่าศึกษาเป็นอย่างมาก เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนเราทุกคนค่ะ แต่นอกจากจะเป็นความเชื่อทางศาสนาแล้ว มันก็ยังมีความเชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าโลกในยุคปัจจุบันมันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปมากมาย มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นคนที่จะเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่ากฎแห่งกรรมจริงๆมันก็คือกฎธรรมชาติ ว่าด้วยเหตุด้วยผลสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง อย่างน้อยก็ทางด้านจิตใจของผู้ประกอบกรรมนั้นๆค่ะ พระพุทธศาสนาทรงเรียกว่ากรรมนิยาม ดังนั้นพุทธศาสนิกชนหรือว่าพวกเราคนทั่วๆไปเนี่ย ถ้ามีความเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม เขาก็จะเชื่อว่าเขาทำสิ่งใดสิ่งที่ดีก็จะได้รับผลตอบแทนในด้านที่ดี ทีนี้ลองมาพูดในหลักของทางวิทยาศาสตร์ดูนะคะ คำว่ากรรมมันแปลว่าการกระทำ เพราะฉะนั้นถ้าเรากระทำสิ่งใดเราจะได้รับผลสิ่งนั้น ก็คือมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนนั่นเองค่ะ เปรียบเสมือนว่าหากในอดีตเรากระทำการสิ่งใดแล้ว สิ่งนั้นก็จะส่งผลมาเป็นเรื่องราวของเราในปัจจุบัน ถ้าในอดีตเราเคยใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ปัจจุบันเรามีเงินเดือนไม่พอใช้ เงินไม่พอใช้ พอเราไปกู้หนี้ยืมสิน ก็ทำให้เกิดภาระหนี้สิน วุ่นวายตามมา แบบนี้มันก็คือผลของการกระทำหรือว่าผลของกรรมนั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากจะให้การกระทำของเราหรืออยากจะให้กรรมของเรามันเปลี่ยน แปลว่าเราจะต้องทำปัจจุบันของเราใหม่ และการกระทำในปัจจุบันมันก็จะส่งผลต่ออนาคตของเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่ากรรมมันก็คือกฎตามธรรมชาติทั่วๆไป ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอดีตมันผ่านไปแล้วเราก็แค่ยอมรับ ถ้าใครเคยมีอดีตที่ผิดพลาด ก็ถือซะว่าเราได้ทำผ่านไปแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ขอให้เรานำมันมาเป็นบทเรียน เพื่อที่เราจะทำทุกวันทำปัจจุบันของเราให้มันดี และเราก็จะได้รับสิ่งดีๆในอนาคต ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นจากการกระทำหรือว่ากรรม หรือว่ากฎของธรรมชาติที่พูดถึงอยู่นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับบทความนี้ก็คงฝากเอาไว้เท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ